วันนี้ test demo เกม Massi vs José นะครับผมไป Adventure Profile Option ดูตั้งค่าก่อนแป๊บนึงนะครับผมเสียง เสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ภาษา แน่นอนว่าไม่มีภาษาไทย ความละเอียดโอเค โอเคตามนี้เต็มจอ นี่ อืมก็สงสัยว่าทีแรกทำไมไม่เต็มจอต้องมาตั้งค่าเอา ไป Adventure นอนสบายใจเฉิบ ได้ยินเสียงแมว จับแมวขโมย <laughs> ก็รำคาญนะแบบว่ากำลังนอนฟังเพลงดีๆ มีเสียงแมวร้องอะ แต่มันก็โหดร้ายไปไหมเนี่ย โอเคด่านที่หนึ่งครับผม มีถึงด่านที่ห้าเหรอ ก็ถือว่าเล่นได้เยอะอยู่นะ เอ ดับเบิลยู เอส ดี นะครับผม โอเค พื้นพื้นดี ไม่ได้บังคับนะว่าต้องใช้ปุ่มลูกศร กระโดดสเปค แปดแล้วก็ X กระโดดสเปคก็ได้ซัดก็ได้ โอเค ตัว X นี่คือทำอะไรอะ กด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 ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะช่างมันไปเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญอืมข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างก็มีเหรียญข้างล่างก็มีเหรียญข้างบนก็มีเหรียญสรุปว่าเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย เป็นเกมที่จะไปทางไหนก็ได้เหรอ แล้วแต่จะไปเลยโอ้เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เก็บเหรียญใหม่ตั้งแต่แรกด้วย โอ้โหดูค่อนข้างทรมานอยู่นะเกมนี้เนี่ย ถ้ามาทางนี้ล่ะ โอ้โหนี่จุด save เหรอ โอเคโอเคโอเคจุด save แล้วเรามาเก็บตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กลับมา save อีกที ชึบมันจะได้ความคืบหน้าไหมอืมรู้สึกว่าเหมือน <laughs> ไม่น่าจะได้อะอ่าถ้าจะต้องไปเอ้ย นี่ไง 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 เออ เป็นลิฟต์สีเขียวๆนะครับผม อืม รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับไป ไม่ใช่ปัญหาเลย ปัญหาเราอาจจะอยู่ตรงที่ไอ้ข้างล่างนั่นน่ะ ที่มันเหยียบแล้วร่วง เหยียบแล้วร่วงอะ อืม ชึบ นี่ ข้ามมาเก็บตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็ลงข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ อืม มาเก็บตรงนี้ก่อนก็น่าจะดี ก็สถานที่แห่งนี้รู้สึกปลอดภัย อ่าชึบ เนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่เหยียบแล้วร่วงอะ เหยียบแล้วร่วง เหยียบแล้วร่วงเหรอ เหยียบแล้วร่วงเหรอ เราเน้นความไว เราเน้นความไว แต่ข้างล่างนี่จะเก็บยังไงวะ ไม่เก็บมันแล้วนะ ไม่เก็บอันตรายเกินไป เราไม่ยุ่ง อืม ขึ้นแล้วกัน ไม่มีทางให้ไปละฮึบอืมนี่คือโจเซ่ใช่ไหมเนี่ย โอเค งั้นเราขึ้นข้างบนเลยแล้วกันนะ อืม มันดูมีความเป็นเส้นตรง แต่ก็ไม่ค่อยจะมีความเป็นเส้นตรงเท่าไหร่ เพราะว่าต้องเดินสำรวจเดินอ้อมอยู่ อืม เก็บ ๆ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  มีทั้งเหรียญ มีทั้งแบงค์ อืม ทางไหนต่อ ข้างหน้าใช่ไหม รอรีบ โอ๊ย หัวชน ชึบ ๆ ไม่ทันเว้ย ไม่ ต้องรออีกที เร็ว ๆ รีบลงมาสิ รีบสิ คนรีบอยู่ดิ ฮึบ อืม ไปได้ ไปไหวไหม อืม ถึงอยู่ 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 เออ ชึบ ตรงนี้ ชึบ ตรงนี้ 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 อันนี้เหยียบแล้วร่วง เหยียบแล้วร่วงใช่ไหม รู้ทัน รู้ทัน อุ๊ย ข้างบนก็มี เดี๋ยวไปเก็บข้างบนก่อนแล้วกันนะ ชึบ ตรงนี้ อืม อย่าวิ่งเลย อย่าวิ่งเลย เหมือนจะได้ตัวอักษรอะไรมาด้วยอะ แต่ว่ามันก็ขาดอยู่ตัวหนึ่งนี่เนาะ เออ มันขาดตัวอักษรอยู่อีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ไอ้ข้างล่างสีม่วง ๆ อะ นี่ ลงแบบนี้ ลงแบบนี้ ฮึบ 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 กด X นี่เข้าไปเลย สอง ดาว เดี๋ยวนะ ทำไมได้ สาม ดาว ผมรู้สึกว่าเก็บไม่ครบไม่ใช่เหรอ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ด่านที่สอง เออ ไป ลุยต่อครับผม ลุยต่อ อืม ฮึ ๆ ๆ มันก็ดูคุ้น ๆ นะ เหมือนเมื่อกี้เลยเนี่ย เออ มัน มันเหมือนเมื่อกี้ไปไหมอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เราเข้าด่านเดิมหรือเปล่าวะ เราเข้าด่านเดิมหรือเปล่า เออ ที่ต้องกดด่านที่สองนี่จะบ้าหรือไงอะ เออ โผล่มาตรงนี้แล้ว อืม มันต้องแบบนี้สิ เมื่อกี้นี่มันอะไรอะ เก็บตังค์ เก็บตังค์ ชึบ ชึบ อืม ความไวระดับนี้ครับผม ความไวระดับนี้ไม่ทันแม่งเอ๊ย เดี๋ยวเอาใหม่ ๆ ๆ เดี๋ยวมัน มันลงมาต่ำเกินไปไหม หรือว่าเราต้องมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทาง ไม่ทัน เราต้องกะจังหวะไหนให้มันลงพอดี ๆ ตรงนั้นวะ เรามองไม่เห็นด้วยสิว่าลิฟต์มันจะลงมาจังหวะไหนอะ อันนี้น่าจะขึ้นไปอยู่ อันนี้ก็น่าจะใกล้จะลงมาแล้ว ไม่ทัน ต้องกะระยะไกลนาในสถานที่ที่มองไม่เห็นเนี่ยมัน ค่อนข้างน่ารำคาญ น่ารำคาญแบบน่ารำคาญสุด ๆ ไปเลย เริ่มอยากเลิกเล่นแล้ว ไม่ตรงจังหวะที่มันไอ้นั่นอยู่ดีอะ นี่ทันสักที <laughs> เดี๋ยวขอเก็บข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เนี่ยได้รูปแมวมาอันหนึ่งแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ตัวเอนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร ได้ก็ถือว่าได้ ได้อะไรก็ถือว่าได้อยู่ดีนั่นแหละ มา อืม ชึบ ๆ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  เล่นเกมนี้แล้วรู้สึก รู้สึกรวยยังไงไม่รู้แฮะ ตังค์เยอะดีอะ ไม่มีปัญหา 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 นี่ เดี๋ยวกลับไปเก็บอีกรอบหนึ่งก็ได้ รอบหนึ่งก็ได้ อืม กี่รอบก็ได้ ถ้าจังหวะนี้กี่รอบก็ได้ ฮึบ อืม เกือบแล้ว เกือบเดินแล้ว เออ อันนี้คืออะไรน่ะ สัญลักษณ์อันตรายน่าจะห้ามเหยียบแน่นอน เออ อยากรู้จังเลยลองเหยียบดูดีกว่า โอ้โฮ เหยียบแล้วระเบิดเลย โอเค ความอยากรู้อยากเห็นเป็นเหตุนะ อืม มนุษย์ มนุษย์วิวัฒนาการทนาย อุ๊ย มนุษย์วิวัฒนาการได้เพราะความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละ อืม อุ๊ย จูหัวชนเกือบตาย C A เหลือตัว T ถ้ามาตรงนี้ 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 ถ้ามาตรงนี้ล่ะ ได้ได้ ได้เหรอ มันคือได้ใช่ไหม เราได้ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ก็ถือว่าได้นะ ได้ได้ด้วย อืม ชึบหนึ่ง ชึบสอง ชึบสาม ชึบสี่ ชึบ นี่ได้กุญแจด้วย ไม่ทัน ไม่ทันเราหรอก ไม่ทันเราหรอก ความเร็วเป็นของปีศาจ น่าจะต้องลงตรงนี้ ลงตรงนี้ ว้าว เขาให้เก็บเพียบเลย เหลือตัวทีนี่หว่า เหลือตัว ตัวที เหลือตัวที ตรงนี้ดูอันตรายเกินไป เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะ เรามาสถานที่ที่คิดว่าน่าจะปลอดภัย ทางผ่านนี่หว่า เรายังไม่ได้ตัวทีเลย ลิฟต์ครับผม ลิฟต์ ลิฟต์ ไม่ เหลืออีกเหรียญหนึ่ง เราต้องเอาให้ครบ อืม นี่ไง เก็บครบแล้ว <chuckles> อุ๊ย เกือบแล้ว เกือบพลาดเลย โอ้ย หวาดเสียวชิบเลย ได้เวลาเข้าประตูแล้วก็ไปด่านต่อไปกันนะ อืม ชึบ อืม ชูสองนิ้ว อ้าว ทำไมดาบไม่ครบวะ ช่างแม่ง ขี้เกียจไปเก็บมาอีกรอบแล้ว ด่านสามไปเลย อืม เราทำเวลาช้าไปเหรอ? อืม ได้อยู่ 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 อืม ก็ระดับนี้อะนะ ฮึบ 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 ได้อยู่ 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 นี่ก็ได้อยู่ ชั้นล่างต้องมี ต้องมี ต้องมีเหยียบแล้วระเบิด <chuckles> ถ้าเหยียบแล้วระเบิดมันจะเกิดอีกไหมเนี่ย ได้แมว ได้หน้าแมวแล้ว อุ๊ย เหยียบแล้วระเบิดมันก็เกิดอีกอยู่นี่หว่า โอเค ดีอยู่ ดีอยู่ นี่ เก็บได้ เก็บได้ ฮึบ ฮึบ เก็บได้อยู่ เก็บได้อยู่ อืม ข้างล่างหนามเยอะขนาดนี้ เซฟไว้ก่อนเลย <chuckles> อุ๊ย <chuckles> เออโชคดีที่ save ไว้ ลงตรงนี้น่าจะดีกว่านะเนี่ย ชึบ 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 เดี๋ยวค่อยวนกลับมาอีกรอบก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้เหมือนมีสถานที่ที่จำเป็นจะต้องขึ้นข้างบนอยู่นะ จะไปไม่ทันอะ มันขึ้นข้างบนยังไงอะ ขึ้น ไม่ได้ ไม่ได้ งั้นเรา ถ้าเราเหยียบตรงนี้ ชึบ ไม่ถึงอยู่ดีเว้ย อาจจะต้องเน้นลงมาจากด้านนู้นแล้วกันนะ เน้นลง เน้นลง เราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมา อืม แบบนี้แจ่มแน่ อุ๊ย โอ้โฮ เละ <chuckles> งั้นมาแล้ว อ้าว ไม่ใช่เว้ย โอ้ หัวใจหมดแล้ว Retry ได้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก เออ อยากจะร้องไห้ยังไงไม่รู้แฮะ อุ๊ย อ้าว ลงมาตรงนี้ได้ด้วยความบังเอิญ อุ๊ย อา ตรงนี้มันปัญหาใหญ่จริง ๆ นั่นแหละสำหรับผมอะ อ่า ทำอะไรก็ ละเอียด <chuckles> อีกแล้ว เนี่ย ๆ ผมจะข้ามไปตรงนู้น งั้นผมชนให้มันระเบิดก่อน แล้วค่อยไป โดด เออ แบบนี้ก็ได้เว้ย แถมได้ดีด้วยอะ แถมแบบนี้รู้สึกว่ามัน มันดูดีกว่า ฮึบ ไม่ทัน <laughs> เออ แต่ก็รู้เทคนิคแล้ว ชนให้มันระเบิดก่อนแล้วค่อยไป อืม อืม รอบนี้ รอบนี้เลิศ รอบนี้เลิศ อืม รอบนี้ดูดี งั้น งั้นผมขึ้นตรงนี้ เหยียบตรงนี้แล้วโดดข้ามระเบิดไปเลย อืม ดูดี ลงตรงนี้ นั่นแหละสวย ชึบ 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 อืม เก็บหมดแล้วน่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะแถวนี้ อุ๊ย เหลืออีกอันหนึ่งอะ เราพลาดไม่ได้ด้วยดี เราต้องไม่เหลือไว้แม้แต่อันเดียว เราต้องเก็บให้หมด เก็บให้เกลี้ยงเลย โจเซ่เอาอยู่ โจเซ่เอาหมด โจเซ่เก็บหมด ฮึบ อืม ทันพอดี ถ้าไม่ทันไม่ลงน้ำอะ เออ ฮึบ นี่ โดดมาตรงนี้ทันนะ ทันนะ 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 ทันอยู่ ทันอยู่ ฮึบ <chuckles> หวาดเสียวอีกแล้ว ฮึบ ต้องการจุด save ด่วนๆเลยตอนนี้ โอ้ถ้าไม่มีจุด save นี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับชีวิตนี้ดีแล้ว เกมมันก็ดูไม่ยากแต่มันแต่มันยากแบบว่ามันมันกดดันเราอะ มันกดดันเรา มันรู้สึกว่าถ้าพลาดนิดหนึ่งนี่เริ่มใหม่แบบเริ่มใหม่ทั้งหมดอะ เนี่ยมันมันน่ากลัวตรงนี้แหละน่ากลัวตรงที่พลาดนิดเดียวเริ่มใหม่หมดเนี่ย โดดแต่ละทีผมรู้สึกใจหายแวบเลยนะ กลัวพลาดอะทั้งๆที่ เคยเล่นเกมที่ยากกว่านี้อะโอกาสพลาดแบบว่า เยอะกว่านี้อะอันนี้โอกาสพลาดน้อยนะแต่ว่ามันรู้สึกใจหายใจคว่ำยังไงไม่รู้อะ เก็บครบแล้วเหรอเก็บครบแล้วใช่ไหมเก็บครบแล้วใช่ไหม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 ใช่จุด save แล้วเว้ย <sighs> ชึบ ผมทำเวลาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไรน่าจะ ไอ้นั่นน่ะ น่าจะเก็บดาวไม่ครบเฮ้ยเหยียบนิดหนึ่ง ฮึบโอ้โฮระเบิดเกิดระเบิดเกิดเว้ย น่าจะเก็บครบแล้วล่ะมั้งนะอืม น่าจะน่าจะ ฮึบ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 โอ้ย ไปนั่นแหละ อุ๊ยพลาดอันหนึ่งพลาดหนึ่งพลาดอันหนึ่ง ผมต้องกลับลงมาเก็บอีกต้องกลับลงมาเก็บอีกผมพลาดไปอันหนึ่ง อย่ากลับลงไปเก็บอีกพอดีพลาดไปอุ๊ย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 นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <chuckles> ไม่ยอม <chuckles> บอกว่าไม่ยอมพลาดแม้แต่อันเดียวเออรู้สึกพลาดเยอะกว่าเดิมยังไงไม่รู้ฮะ อ้าวอีกแล้ว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเทคนิคมันต้องมีเทคนิค เออนี่แหละนี่แหละ ชึบชึบชึบฮึบนี่ <laughs> มาได้แล้วเว้ย มีจุด save อีกไหม ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วสูงแล้วมันจะมันจะได้ไหมอะ วิ่ง <laughs> ได้เฉยเว้ย ชึบ ชึบชึบ ฮึบ นี่สวย ไป <laughs> สามดาวเฉยเว้ยก่อนหน้านี้ทำไมไม่ได้สามดาววะ ไปเก็บตกอีกสักรอบดีไหม แต่เอาไว้ก่อนดีกว่าไว้คลิปหน้าแล้วกันเจอกันใหม่ part หน้าใครยังไม่ทันได้กดติดตามกดไว้ด้วยนะเดี๋ยวลง part หน้าไม่เห็นนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม